See Line Golf by See Line Productions.
คลิปนี้ See Line Golf เราจะมาพูดถึงเรื่องของการชิประยะ 15 ก้าวหรือประมาณ 45 ฟุตนะครับ และเป็นการชิปจากพื้นที่ที่ต่ำกว่ากรีนค่อนข้างมาก จะชิปอย่างไรเพื่อให้มันลอยพ้นขอบกรีน โดยไม่งัดหน้าไม้จนโด่งเกินไป หรือต่ำเกินไปจนไม่สามารถพ้นเนินขึ้นกรีนได้ ต้องเป็นการชิปที่ตรงลาย แล้วก็หยุดลูกในระยะที่กำลังพัตต์แบบน่ารักน่ารักได้ เรียกกันว่าการควบคุมระยะนั่นเอง
พัต See Line เริ่มด้วยการ warm up นะครับ เพื่อเตือนให้ร่างกายทุกส่วน พร้อมที่จะทำงานและเล่นตามที่ได้ฝึกมา ซึ่งก็หวังว่าข้อผิดพลาดจะน้อยที่สุดนะครับ เอาล่ะครับ เมื่อพร้อมแล้วก็เริ่ม setup ตามขั้นตอนของ See Line เลือกหนึ่งใน 2 วิธีที่เคยเล่าให้ฟังไปแล้ว พร้อมแล้วก็เฉาะเลยครับ ไม่ต้องรอ มั่นใจเดินตามลูกเลย เตรียมทำ Wedge Putt เพื่อจบหลุมนี้ให้ได้ มุมกล้องนี้อาจดูไกลไปหน่อย แต่ก็ใช้ Wedge Putt ลงหลุมไปแล้วครับ
เพื่อให้ดูชัดขึ้นในมุมนี้นะครับ เราต้องกลับไปถ่ายทำใหม่ เพราะคลิปที่แล้วบังเอิญดันมีคนอื่นเข้ามาอยู่ในหน้าจอด้วย เลยจำเป็นต้องตัดออกไป และก็คิดว่าคลิปนี้น่าจะใช้ได้ครับ
เหมือนเดิมครับ เฉาะแล้วก็เดินตามได้เลย ตอนนี้เหลือระยะเก็บงานอีก 6 ก้าว เรามาดูกันนะครับว่าพัต See Line จะจัดการได้เหมือนเช่นเคยหรือไม่ Setup Lock Target แล้วก็shoot เลยครับ อ้าว คาปากหลุมซะแล้ว แต่ก็เรียบร้อยดีสำหรับวันนี้ เก็บลูกกลับบ้านดีกว่า
ถ้ารักชอบขอบกรีนและ short game เหมือนแพทซีไลน์ติดตามกันได้ที่นี่นะครับ
youtube.com/@sealinegolf tiktok.com/@sealinegolf
See Line Golf by See Line Productions.